เรามาแนะนำเซลล์ของที่นี่กันดีกว่านะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญมาก ๆ เลยก็คือน้องออกัสเชิญเลยครับทางนี้นะ
สวัสดีครับ ผมออกัสนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับของ Car ยี่สิบสี่ นะครับ
ครับผมอยากจะให้แนะนำรถคันนี้ว่าทำไมถึงขายดีขายดีของที่นี่ครับ
ได้ครับก็ในส่วนของ เอ็ม จี หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ นะครับผมเริ่มต้นที่ราคาก่อนเลยนะครับ ที่เราเนี่ยเริ่มต้นราคาอยู่ที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น กว่านะครับผม
มือหนึ่งประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
กลุ่มเป้าหมายนะครับก็เริ่มจากนักศึกษานะครับที่อยากจะสนใจในการที่จะเริ่มมีอยากมีรถนะครับหรือจะเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับที่เริ่มกำลังจะเข้าไปทำงานนะครับผมก็ถือว่าตอบโจทย์ในการขับรถในเมืองนะ
อาคารเนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรเด็ด ๆ แล้วก็การรับประกันดีๆ อะไรบ้างครับแนะนำให้คุณผู้ฟัง
ได้ครับผมโปรโมชั่นตอนนี้ของ Car ยี่สิบสี่ นะครับเราเริ่มต้นที่ดาวศูนย์บาทเลยนะครับผมผ่อนยาวๆเจ็ดปีนะครับหรือแปดสิบสี่งวดนะครับผมในส่วนของ warranty ของบริษัทนะครับเราก็มีการ warranty อีกเก้าสิบวันหรือ ห้าพัน กิโลนะครับแต่ในส่วนของ warranty ถ้าลูกค้าที่สนใจจะเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง warranty นะครับเราก็มีแคมเปญการดูแลอีกหนึ่งปีนะครับเป็นการซื้อเพิ่ม warranty เข้าไปนะครับแต่ศูนย์บริการของเราอะครับเรามี call center บริการหลังการขายให้สำหรับลูกค้าโทรมาสอบถามได้เลยครับว่าถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเรามีโคที่ศูนย์ไหนบ้างอะครับผม
จริง ๆ มันยังมีอีกหลายรุ่นหลายคันนะครับ ที่ Car ยี่สิบสี่ เขามีรถให้เลือกซื้อ แต่ว่าเขาแนะนำคันนี้มาเพราะเป็นหนึ่งรถที่ขายดี ตอนนี้ใครที่สนใจรถมือสองแล้วก็ให้ไปโหลดแอป Cars ยี่สิบสี่ หรือว่ามารับชมคันจริงได้ที่ Cars ยี่สิบสี่ ทุกสาขาในประเทศไทยเลยนะครับ